สวัสดีค่ะ Health Connect ในครั้งนี้นะคะ จะพาท่านไปชมมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่ค่ะ จัดพื้นที่อย่างชัดเจนเลยนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพทั้งคนที่ไม่สูบบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักศึกษานะคะ แล้วก็มีทางออกให้กับผู้ที่สูบบุหรี่ด้วยนะคะ ไปติดตามพร้อมกันกับโครงการดีๆแบบนี้ที่สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ จัดให้มีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ พื้นที่สูบบุหรี่เพียงจุดเดียวของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติอยู่ด้านหลังอาคารจินโสพลพนิษฐ์หรือโรงยิมค่ะ การพื้นที่เป็นเขตสูบบุหรี่ด้วยเทปสีเหลืองดำ ป้ายสัญลักษณ์บอกชัดเจนเลยค่ะ กำหนดเอาไว้เพื่อคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่ สร้างจิตสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวมแก่นักสูบด้วยค่ะ
ก็ถ้าจะมาสูบบุหรี่แบบมีพื้นที่จริงๆก็เดินได้ครับ
แล้วเขาก็จะนัดเขาใช่สด8 ให้ไปถามว่าสด 8ของผมมาหรือยังผมจะมาขอรับ
ผมว่าโอเคกว่านะครับมันเหมือนแบบเป็นพื้นที่ ให้คนสูบบุหรี่อยู่ด้วยกันนะครับไม่ใช่แบบว่าสเปะสปะ
เขาเรียกว่าสมุดประจำตัวกองทุนกันได้ใช่ไหมใช่เขาก็จะไปตรวจสอบ
ยืนสูบมันดูไม่ดีอะครับ คนอื่นที่ไม่สูบด้วยก็ จะได้รับ
บัตรประชาชนว่า
ควันนะครับ
เพราะฉะนั้นวิธีดำเนินการเนี่ยเราไม่ได้คำนึงเฉพาะว่าคนที่ไปสูบบุหรี่เราได้รับผลกระทบ แต่เราก็ต้องคำนึงถึงคนที่สูบด้วยว่าแล้วเขาจะมีพื้นที่ยังไง เพราะว่าการที่จะเลิกบุหรี่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าที่เราทราบ หลายคนอาจจะง่ายหักดิบเลยอะไรเงี้ยแต่หลายคนเขาก็มีความลำบากอยู่ เพราะงั้น ในวิธีการจัดการของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็จะมีทั้งศาสตร์และศิลป์นะฮะก็คือเรื่องของการจัดพื้นที่สูบในสถาบันเพื่อให้เด็กเนี่ยเขามีทางออก เพราะฉะนั้นเริ่มที่อาจารย์เจ้าหน้าที่บุคลากรเนี่ยต้องยอมรับว่า หนึ่งเขาก็ไปสูบในจุดที่กำหนดสองคนที่ ไม่อยากจะต้องเสียเวลาแล้วโอ้โหกว่าจะไปสูบต้องไปไกลอะไรเขาก็เลิก ส่วนเด็กที่เขา ไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ย แล้วได้รับผลกระทบเนี่ยเราก็จะดูแลเขาโดยการ ลงโทษคนที่สูบบุหรี่ ไม่ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะฮะก็คือตัดคะแนนความประพฤติอะไรต่างๆ แล้วก็ให้เขามาทำกิจกรรมเพื่อที่จะ ได้คะแนนความประพฤตินั้นคืน แต่เป้าหมายเราไม่ได้อยู่แค่เรื่องการคืนคะแนนความประพฤติ แต่อยากให้เขาได้เรื่องของจิตสำนึก ที่จะรับผิดชอบต่อส่วนรวมประมาณนี้ครับ เรื่องของคลินิกฟ้าใสที่จะให้คำแนะนำกับเด็กๆที่อยากจะเลิกหรืออยากจะ สอบถามข้อมูลอะไรต่างๆเราก็มีนักจิตวิทยานะฮะอยู่สองท่านที่จะคอยให้คำแนะนำอะไรต่างๆ เท่าที่ดูเนี่ยการสูบแบบไม่รับผิดชอบเนี่ยมันน้อยลงไปมาก การไปตรวจตามอาคารต่างๆ ก้นบุหรี่ที่เห็นก็น้อยลงไปมาก
นอกจากนี้ในวันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ เรื่องของบุหรี่ถูกนำเสนอผ่านบทละคร กิจกรรม Walk Rally เข้าฐานสถานที่สำคัญ และจุดสูบบุหรี่กับคลินิกฟ้าใส จุดที่นักศึกษาใหม่ต้องมา จะได้เกิดการปฏิบัติในทิศทางเดียวกันค่ะ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวมีความโดดเด่นในการสร้างการมีส่วนร่วมของบุคลากรและนักศึกษาที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามการจัดพื้นที่ปลอดควันบุหรี่ ปัจจุบันสสส.ขยายโครงการมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่และมีสถาบันอุดมศึกษาเข้าร่วม 164 แห่งค่ะ
แล้วก็ที่น่าตกใจก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า เมื่อกี้เราได้ฟังว่าเด็กนักศึกษาเนี่ยใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันมาก ด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่า บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่บุหรี่ เป็นตัวช่วยเลิก แต่แท้จริงแล้วมันเป็นดาบที่ทำให้คนจะติดทั้งบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็อีกหน่อยก็ไปใช้บุหรี่จริง เพราะความรุนแรงของนิโคตินเนี่ยมันทำให้สมองเราเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับไปทำงานได้ปกติเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีกลไกอย่างอื่น คนจำนวนหนึ่งจะสามารถหักดิบเลิกได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าเผื่อทำไม่สำเร็จก็จำเป็นต้องมีระบบที่จะช่วยเลิกนะครับ มีการให้คำปรึกษา หรือในบางกรณีเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้ยาเพื่อที่จะช่วย ทำให้ร่างกายเราสามารถเลิกได้ สิ่งเหล่านี้ก็พยายามจะทำนะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ การให้คำปรึกษาตอนนี้เราเรียกว่าสายด่วนเลิกบุหรี่ 1600 ขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่ออกนโยบายจัดสิ่งแวดล้อมทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ขอบคุณนักศึกษาที่ได้มีส่วนร่วมโดยเฉพาะรุ่นพี่ที่ช่วยชักชวนน้องๆให้ไปเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง มหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะมีหน่วยที่ให้คำปรึกษาเวลาเด็กอยากจะเลิกก็มาได้ เหมือนกับที่นี้เขาก็มีคลินิกที่ให้เลิกบุหรี่นะครับ ขณะนี้ทราบว่ามีอยู่ 164 แห่งที่อยู่ในเครือข่ายนี้นะครับ ก็ตั้งใจว่าอยากจะขยายไป ให้มากขึ้นให้ครอบคลุมทุกมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องบุหรี่อย่างเดียวแล้วล่ะ แต่เป็นเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพทั้งหมดนะครับ รวมทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วย
ปี 2564 สสส.จะเพิ่มความรู้ให้เท่าทันเรื่องผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่และส่งเสริมให้จัดตั้งหน่วยบำบัดฟื้นฟูผู้ต้องการเลิกสูบบุหรี่ให้เกิดขึ้นในทุกมหาวิทยาลัยค่ะ โดยมหาวิทยาลัยหัวเฉียวจะเป็นอีกหนึ่งต้นแบบให้กับหลายพื้นที่นำไปประยุกต์ให้เข้ากับบริบทต่อไป นอกจากความชัดเจนในพื้นที่สูบบุหรี่แล้วนะคะ ก็ยังมีความชัดเจนในบทลงโทษที่เน้นสร้างความรับผิดชอบให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ นี่คือ Health Connect ในครั้งนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ